สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำนะครับเคล็ดลับอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ ประหยัดเงินแล้วก็ดูแลรักษาพลาสติกของรถยนต์เราได้ครับที่สำหรับพลาสติกที่เสื่อมสภาพนะครับ ก็วันนี้มีน้ำมันมะกอกมาขวดหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าน้ำมันมะกอกจะ ใช้ทำอะไรนะครับ วันนี้แล้วก็จะช่วยอะไรในการบำรุงรักษา รถยนต์นะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับ ครับก็ตอนนี้น้ำมันมะกอกนะครับ เดี๋ยวจะใช้บำรุงรักษาพลาสติกนะครับ แล้วก็ ช่วยทำให้มันเงาขึ้นนะครับ แล้วก็ ยืดอายุการใช้งานของพลาสติกได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับก็ใช้น้ำมันมะกอกนะครับ เอ้ายางหล่นครับ ดูไปบนพลาสติกของตัวรถนะครับ นี่นะครับ ก็จะเงาขึ้นนะครับ เทียบกันนะครับ กับพลาสติกที่ยังไม่ได้เช็ดน้ำมันมะกอกนะครับ ก็ความเงางามจะต่างกันนะครับ ดูครับ อันนี้คือที่เช็ดน้ำมันมะกอกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวด้านล่างนี้ยังไม่ได้เช็ดน้ำมันมะกอกนะครับ เดี๋ยวดูความแตกต่างครับ ตัวนี้ ประหยัดมากครับ ตัวนี้ 19 บาทครับ แล้วก็ช่วยให้ พลาสติกเงางามขึ้นครับ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของพลาสติกครับทำให้พลาสติกเนี่ยไม่แข็งด้วยครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับเงางามครับ นี่นะครับคือ ที่ชโลมน้ำมันมะกอกแล้วนะครับ ที่เช็ดแล้วนะครับ เทียบกันได้ครับกับตัวพลาสติกที่ยังไม่เช็ดนะครับ ก็จะต่างกันมากครับ ความเงางามแล้วก็ ความดำของพลาสติกครับตัวนี้ ประหยัดเงินครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเช็ดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ ก็จะแบ่งฝั่งการเช็ดก่อนนะครับ เดี๋ยว จะให้เทียบดูเลยครับ ชโลมลงไปเลยครับน้ำมันมะกอก ตัวนี้ประหยัดเงินมากครับ แล้วก็เพิ่มความเงางามของพลาสติกได้ด้วยครับ แล้วก็ ยืดอายุการใช้งานของพลาสติกขึ้นครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้มันเงาขึ้นครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าเลยครับ 19 บาทครับสำหรับ เคล็ดลับตัวนี้น้ำมันมะกอก เนี่ยครับ ดูฝั่งแยกฝั่งได้เลยครับ ฝั่งที่เช็ดแล้วครับ กับฝั่งที่ยังไม่ได้เช็ดครับ ฝั่งนี้จะเช็ดแล้วนะครับเช็ดน้ำมันมะกอกแล้ว ตัวฝั่งนี้ยังไม่เช็ดครับ นะครับเดี๋ยวชโลมต่อเลยนะครับ ตัวนี้ใช้เช็ดพลาสติกได้ทั้งตัว พลาสติกภายนอกภายในรถยนต์เลยนะครับตัวนี้ครับน้ำมันมะกอกครับไม่เป็นอันตรายกับ พื้นผิววัสดุภายในรถยนต์นะครับตัวนี้คอนโซลหน้าก็เช็ดได้ครับ ประหยัดเงินครับ19 บาทครับช่วยให้ เกิดความเงางามแล้วครับแล้วก็เช็ดภายในรถยนต์เนี่ยก็จะเกิดความหอมนะครับน้ำมันมะกอก ก็จะได้ประโยชน์2อย่างครับก็คือทำให้พลาสติกเงางามขึ้นแล้วก็ ทำให้เกิดความหอมภายในรถยนต์ครับ นี่นะครับ สำหรับสูตรนี้พี่ๆเพื่อนๆนำไปใช้ได้นะครับประหยัดเงินครับแล้วก็ เช็ดในรถยนต์เนี่ยหอมครับ นี่ครับ เดี๋ยวตามมาดูในรถยนต์นะครับตัวนี้จะเป็นคอนโซลหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นบริเวณคอนโซลหน้านะครับตัวนี้เช็ดได้นะครับคอนโซลหน้ารถ ครับเงาด้วยแล้วก็ในตัวรถก็หอมด้วยครับตัวนี้ใช้น้ำมันมะกอกเช็ดได้ครับ นำไปใช้ก็ได้นะครับพี่ตัวนี้ประหยัดตังค์ครับแล้วก็ เช็ดในรถยนต์เนี่ยหอมครับ เป็นน้ำยาสำหรับปรับอากาศได้ด้วยครับเช็ดไปเลยครับตัวนี้ เช็ดตามช่องแอร์ช่องลมแอร์ได้นะครับตัวนี้ครับเงาครับ นี่ครับดูความแตกต่างได้ครับ เช็ดแล้วกับยังไม่เช็ดครับตัวนี้ พวงมาลัยรถผมก็เช็ดนะครับตัวนี้เงาครับ เงาแล้วก็หอมครับ ตัวนี้ไม่มีผลกับตัวพลาสติกคอนโซลหน้ารถนะครับ แต่จะช่วยให้เงางามขึ้นแล้วก็หอมครับ ครับตัวนี้ก็จะเสร็จครับ นี่นะครับตัวนี้ก็คอนโซลครับ นี่นะครับดูคราบนะครับที่ยังไม่ได้เช็ดนะครับจะ ขาวๆอย่างนี้เลยนะครับ ครับดูนะครับขาวๆเลยนะครับ นี่ครับลงน้ำมันมะกอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับเงางามครับ ประหยัดเงินครับตัวนี้นำไปใช้ก็ได้นะครับลองไป DIY ใช้กับรถของพี่ๆได้ครับตัวนี้ เช็ดวัสดุได้แทบทุกชิ้นในรถยนต์เลยนะครับแล้วก็เกิดความหอมนะครับเพราะน้ำมันมะกอก จะมีความหอมอยู่ในตัวครับ ครับเช็ดแล้วก็จะเงาครับ จะเงางามขึ้นเยอะครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวไปดูที่บริเวณกระโปรงหน้ารถนะครับ ครับ เนี่ยครับบริเวณหน้ารถก็เนี่ยนะครับยังไม่ได้เช็ดน้ำมันมะกอกนะครับก็จะเป็นพลาสติกที่ ขาวๆด่างๆครับตามอายุการใช้งานของ ตัวรถของแต่ละท่านนะครับเดี๋ยวผมจะลงน้ำมันมะกอกให้ดูนะครับตัวนี้ แล้วก็นี่นะครับบริเวณหน้าเครื่องนะครับ เนี่ยครับบริเวณหน้าเครื่องนะครับก็จะเป็นขาวๆด่างๆครับเพราะว่ายังไม่ได้ลงน้ำมันมะกอกนะครับเดี๋ยว ตัวนี้เรามาลงน้ำมันมะกอกกัน นะครับ ตัวนี้ยืนยันนะครับไม่อันตรายนะครับกับพื้นผิววัสดุนะครับเพราะว่าน้ำมันมะกอก ไม่มีตัว เร่งของสารเคมีนะครับ เนี่ยครับน้ำมันมะกอกนะครับ ใช้ดีครับตัวนี้ของใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับชโลมครับ เดี๋ยวเช็ดแล้วเดี๋ยวผมมาเก็บภาพให้ดูนะครับว่า เช็ดไปแล้วเนี่ยจะเงางามมากนะครับตัวนี้19 บาทนะครับตัวนี้ประหยัดมากครับน้ำมันมะกอกใช้เช็ดพื้นผิววัสดุให้เกิดความเงางามขึ้นได้ครับสำหรับ พวก พลาสติกรถยนต์ของเรานะครับ เนี่ยครับเช็ด ของผมก็จะชโลมทั้งคันรถเลยนะครับ นะครับอันนี้จะเป็นบริเวณ ฝาเครื่องนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เช็ดนะครับแล้วก็ จะเป็นฝาหม้อกรองอากาศครับ แล้วด้าน หน้าตอนนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่ปัดน้ำฝนครับยังไม่ได้เช็ดนะครับเดี๋ยว เก็บภาพดูก่อนนะครับตัวนี้ก็ ยังไม่ได้ลงน้ำมันมะกอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขาวซีดอยู่เลยครับตามอายุการใช้งานครับรถผมก็ อายุการใช้งาน5 ปีครับ ครับก็ สาระน่ารู้ก็จะมี ลงในช่องอยู่เรื่อยๆนะครับก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับช่องจ่าบอย Channel ครับ ก็จะพากินพาเที่ยวครับแล้วก็จะมีเรื่องสาระน่ารู้ทั่วไปครับแล้วก็ จะหาสาระน่ารู้แล้วก็ ทริคที่เป็นประโยชน์มานะครับประหยัดเงินนะครับจะได้ใช้ในการดูแลรักษารถยนต์เรานะครับตัวนี้ นะครับ นะครับยังไม่ได้เช็ดนะครับเดี๋ยวผมจะชโลมน้ำมันบริเวณ ฝั่งแก้มซ้ายนะครับเดี๋ยวตามมาดูเลยครับ ครับเดี๋ยวมาตามดูนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็จะชโลมบริเวณ พลาสติกแก้มหน้าซ้ายนะครับแล้วก็จะชโลม บริเวณยาง รองฝากระโปรงนี่ครับ เนี่ยครับความเงาครับ ความเงาจะเห็นได้ชัดเลยนะครับจะขึ้น เนี่ยครับ ขึ้นเลยนะครับความเงา ตัวนี้ใช้ได้ครับไม่เป็น อันตรายกับพลาสติก และ ยางรองฝากระโปรงนะครับตัวนี้ นี่ครับ พี่ๆเพื่อนๆนำไปใช้ได้นะครับตัวนี้ไม่มีอันตรายกับตัวพลาสติกรถนะครับตัวนี้ใช้ได้ครับ ยังยืนยันนะครับไม่มีอันตรายกับพลาสติกตัวรถนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านในตัวถัง แล้วก็ในห้องเครื่องแล้วก็ห้องโดยสารเราไม่เป็นอันตรายนะครับตัวนี้ใช้ได้ครับ ประหยัดเงินนะครับตัวนี้19 บาทครับ นะครับเช็ดได้หมดครับที่เป็นพลาสติกครับให้เกิดความเงาครับตัวนี้ก็เช็ดในเครื่อง ตัวนี้จะเป็นกล่องฟิวครับฝากล่องฟิวตัวนี้แบตเตอรี่ผมก็เช็ดทำความสะอาดนะครับเพราะ ป้องกันไม่ให้ขึ้นเกลือครับตัวนี้ เช็ดทำความสะอาดครับเงาครับ เช็ดได้หมดทุกชิ้นครับตัวนี้ ยางเยิงเช็ดได้หมดครับยาง หม้อน้ำยางอะไรเช็ดได้หมดเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยครับความเงา นี่ครับ นะครับ สังเกตดูนะครับนี่ที่ผมเช็ดอยู่นะครับ เทียบกับฝั่งซ้ายที่ยังไม่ได้เช็ดนะครับต่างกันเยอะเลยนะครับความเงา ตัวนี้ใช้ได้ครับ ไม่เป็นอันตรายครับประหยัดตังค์นะครับ19 บาทใช้ได้ น่าจะเช็ดได้ทั้งคันครับ แล้วก็มีความหอมครับมี ครับเดี๋ยวตัด ภาพไปดูด้านบนเลยนะครับ ดูบริเวณ ด้านบนฝาเครื่องนะครับเดี๋ยวผมหาเก้าอี้แป๊บนึงครับในการเหยียบขึ้นไปเช็ด ครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ฝากรองอากาศนะครับก็เช็ดทำความสะอาดครับให้เกิดความเงางามครับ จะได้ทำความสะอาดฝุ่น ออกด้วยครับตัวนี้ ครับ ลองไปทำดูนะครับลองไปซื้อน้ำมันมะกอกจากร้านสะดวกซื้อหรือ ร้านโชห่วยมาใช้ก็ได้นะครับพี่ขวดเล็กขวดใหญ่ก็ใช้ได้หมดครับตัวนี้ยี่ห้อไหนก็ได้ครับน้ำมันมะกอก นะครับ ครับผมก็จะพยายามเช็ดตามซอกเท่าที่มือเข้าไปเช็ดได้นะครับ ครับ ตัวนี้ใช้ได้ครับเช็ดได้ทุก ชิ้นส่วนของรถยนต์เราเลยนะครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวตามผมมาดูเรียนพักเท้าด้านซ้ายเลยครับตัวนี้ยังไม่ได้เช็ดครับ นี่นะครับด้านซ้ายครับตัวนี้ยังไม่ได้เช็ดครับ ก็จะเป็นขาวซีดอยู่เลยครับตัวนี้ ครับแล้วก็แก้มซ้ายนะครับตัวนี้ก็ ยังขาวซีดอยู่เลยนะครับตัวนี้ ใช้ได้ดีครับน้ำมันมะกอกครับ19 บาทครับ คุ้มครับคุ้มในการดูแลรักษารถยนต์ครับพี่ ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยครับตัวนี้ เนี่ยครับ เช็ดได้ทุกส่วนครับ วัสดุทุกชิ้นงานของรถยนต์เนี่ยเช็ดได้เลยครับพี่ เงาครับ เนี่ยครับลองดูครับ หลังจากเช็ดแล้วก็ เงาขึ้นเยอะครับ ครับสำหรับตอนนี้ก็เช็ด บันไดข้างด้านซ้ายนะครับ อันนี้ผมใช้จริงนะครับพี่ไม่มีตัดคลิปหรือว่ารีวิวกันนะครับตัวนี้ก็ เช็ดทั้งคันครับน้ำมันมะกอกขวดเล็กครับ ได้ทั้งคันครับตัวนี้ นะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับสำหรับพี่ที่ รีวิวมาทาง inbox ครับมาบอกว่าน้ำมันมะกอก ให้มารีวิวน้ำมันมะกอกให้หน่อยครับก็ รีวิวแล้วนะครับ ใช้ได้ดีครับแล้วก็ประหยัดด้วยครับ19 บาทครับ แล้วก็หอมมากครับผมเอาไป ทาในรถเมื่อกี้ครับตอนต้นคลิปครับ หอมเลยครับน้ำมันมะกอกใช้ได้ดีครับ นะครับ แล้วก็ไม่มีอันตรายกับ ตัวพลาสติกเราด้วยครับแล้วก็บริเวณคอนโซลหน้ารถด้วยครับเพราะว่าไม่มี สารเคมี ชนิดรุนแรงสำหรับ กัดเนื้อพลาสติกครับ นี่ครับ นะครับเงาครับ ดูครับความแตกต่าง เช็ดแล้วกับยังไม่เช็ดครับตอนนี้ นะครับดูครับ ครับดูครับ ความเงางามต่างกันมากเลยครับ ก่อนเช็ดกับหลังเช็ดครับตัวนี้เช็ดแล้วนะครับตัวนี้ ครับเงางามครับ ครับเดี๋ยวไปดู บริเวณบังโคลนซ้ายครับ บังโคลนหลังซ้ายนะครับ นี่นะครับ พื้นที่อาจจะแคบหน่อยนะครับพี่เพราะว่าจอดรถไว้ในโรงจอดรถครับวันนี้ฝนตกครับก็เลยไม่ได้เอารถไปจอดหน้าบ้านครับก็พื้นที่ออกจะแคบหน่อย นะครับ เช็ดได้หมดนะครับสำหรับตัวพลาสติกรถยนต์เราครับ ใช้ได้จริงครับ ครับเดี๋ยวตามมาดูที่หน้าเครื่องนะครับตัวนี้ นะครับหลังจากเช็ดแล้วนะครับพี่ บริเวณแผ่นรองหน้าเครื่องนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนี้เราก็เช็ดได้นะครับเงาครับตัวนี้ นี่ครับที่ปัดน้ำฝน เงาครับ ก็เดี๋ยวผมมาเช็ดฝั่งด้านขวานะครับ นี่ครับ น้ำมันมะกอกครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับพี่ความเงางาม ได้ระดับหนึ่งครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับตัวพลาสติกครับตัวนี้ นี่นะครับเช็ดก้านปัดน้ำฝนนะครับตัวนี้ ครับ ครับความเงางามครับ นะครับก่อนเช็ดกับหลังเช็ดนะครับ ดูได้ครับตัวนี้ เงากริบเลยครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ19 บาทครับน้ำมันมะกอกแล้วก็ได้ความเงาครับได้ความหอมด้วย นะครับบริเวณในตัวเครื่อง กับบริเวณด้านหน้านะครับ ด้านแก้มซ้าย ครับ นี่ครับตัวเครื่องเรา ดูสะอาดสะอ้านขึ้นเยอะครับความเงาครับ ตัวโลโก้นี่ก็เช็ดได้นะครับโลโก้เนี่ยครับ ตัวโลโก้ที่เป็นตัวโลโก้อลูมิเนียมนะครับเช็ดได้ครับ นะครับเงา ดำขึ้นเยอะครับ นะครับ ใช้ตัวฟองน้ำช่วยครับยัดเข้าไปเลยครับยัดเข้าไปตามซอกตามหลืบครับ นี่ครับเงาดำขึ้นเยอะครับ นี่ครับ ครับดำครับ นี่ครับความดำครับความดำ ความดำความเงาครับ ครับความเดาความดำความงามครับความเงางามครับขึ้นเยอะครับ นะครับ ครับบริเวณหน้าเครื่องแล้วครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันตอนปิดคลิปนะครับเดี๋ยวผมขอปิดฝากระโปรงรถแป๊บนึงครับผมขอรีวิวน้ำมันมะกอกนี้นะครับก็จะเป็น เคล็ดลับใหม่นะครับ ใช้กับ ตัวพลาสติกรถยนต์ได้นะครับ ทั้งคิ้วล้อนะครับบันไดข้างพวกพลาสติกหน้าเครื่องแล้วก็ ในบริเวณคอนโซลรถใช้ได้ดีนะครับตัวนี้ ยืนยันครับเงางามแล้วก็ใช้ในตัวรถยนต์เนี่ยจะมีความหอมครับ ยังไงลองไปติดตามแล้วก็ทำกันดูนะครับยังไงสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากติดตามช่องจ่าบอย ชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ